ขณะนี้นกกระโดกรู้สึกว่ากลัว <laughs> เพราะว่ามันเป็นมันชันมากเหลือเกิน โอ้ยดอกคนขับมีพร้อมมีคนขับพร้อม
อ๋อเขาแบบว่าเขาก็พยายามแบบว่า
Komm jetzt her und kick dir doch Fälle.
ไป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 
Das geht runter.
โอเค ถ้าอ่างผ้ากันยาน โอเค ไป
ดมยาดมยาอมยาหม่อง
Du brauchst du nicht mehr ankommen, fliegen.
อีนามาแท้อีนามาโอ้ยดมยาดม
Du warst auf Toilette, hast du einen Tott gemacht, Toilette.
ดมยาหม่อง เดี๋ยว
Noch nie einer oben geblieben, alle kommen runter. Ja, wie?
Ich gucke auch nicht.
ดีนะที่ไม่เสียวเท่าไหร่แต่อย่ามองลงข้างล่างนะโอ้โห พยายามที่สุดอย่ามองลงข้างล่างถ้ามองลงข้างล่างปุ๊บเป็นแล้วมันมันมันเหยียบ เนาะ
Mein Gott, nee, hol doch mal Luft.
ยังไม่เนี่ย
เราว่า เราว่าอย่าบอก
ดูดูดู
Siehst du, du bist schon oben.
ผมมันก็ ค่อยๆลง
Wir holen ja nicht mehr Luft.
Wir haben Angst.
Ja. Aber nach Thailand fliegen wollen.
Ja, aber in Flugzeug kann man nichts sehen.
Ja, kann man aus dem Fenster gucken.
<laughs>
อันไปนั่งยัง
Ja, ja, schnatter, schnatter.
ขึ้นไปใส่กระยานยังบ่เป็นดอกเกิน
เราเราไปเราไปอย่าง
ความสูงอ่ะเฮีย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 ผู้ใดเนี่ยยานความสูงเนี่ยยามาเด็ดขาดบอกเลยความสูงเนี่ยคือแบบมีความดันนี่แล้วก็ตาไล่วิ่นหัวนี่ยาเยียนหัวนี่ยาเลยบอกเลยบอกแค่นี้พอ
เย้ไปสิ้นจนดา
แต่เจ๊
นะ
เจ๊ต้องทำใจตอนลง
Mann,
โอ้ย
aufgeregt, der Vogel, schießen Sie bald ab. Ja, der Vogel.
เราบอกกับว่าหายใจ
เจ๊รับตาถึงยัง
Noch nie einer oben geblieben.
เปิดให้แล้วใช่ไหมไป
ไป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 เร็วๆย่าน
เปิดหัว
โอ้
Guck jetzt. Ich mach Seil ab, dann geht runter alleine.
เดี๋ยวเจ๊เขาทางนี้ทางนี้
ฮะ
เจ๊ทางนี้
นี่เดี๋ยวดอกแนวแนวมันดึงเข้าขึ้นมานะ
Ist ein Fahrstuhl ist auch so aufgebaut, nicht anders ein Fahrstuhl. Hat mehrere Seile, ist ein Seil, die jetzt zehnmal rumgewickelt.
นะ เออ
Wenn du natürlich reißt, dann spielen da fünf Seile, wie es jetzt aussieht, keine Rolle, weil es ein Seil ist.
อื
Das ist zigmal rumgewickelt.
มอืม นะ
โอ้โหเจ๊มาดูนี่ท่า ลงเจ๊มาดูท่าลง
Hier guckt, der Motor dreht, über Getriebe.
ว่า <laughs> ดูกุ้ง
เจ๊มาดูท่าลงดิ
Ja, ich sehe schon die braunen Streifen.
เขาไม่ให้เดินขึ้นนะเขาปิดทางเดินไว้
เจ๊เขานั่นน่ะ
ก็เลยได้แค่นั่งลิฟต์
เจ๊ดูท่าลงก่อนดูท่าลงก่อนเฮ้ยเฮ้ย
Du willst Vogel sein?
โอ้ย
Du hast einen Vogel.
ถ้าขึ้นยังไม่เท่าไหร่นะแต่ถ้าลงเอ้ายังมีสิ
Ah!
ยังมีอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ยังมีแบบนี้นะอย่างเงี้ย
บ่ย่านตอนขึ้นหลายกว่า
โลกยานตอนลงมากกว่า
Sicher.
แต่นั้นมันวูบเห็นมั้ยน่ะนั่น นั่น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 บน
Hier ziehen sie, ziehen sie den Vorhang vor, siehst du?
Ja.
Vorhang, weil wegen Wind hier.
ตอน
อืม
Wird bis hierher gezogen.
ตอนขึ้น ก็น่ากลัว
Ach so, da นะ
Weil im Skispringen ja immer siehst du.
อื ม
Und das ist die Trainer-Ding, wo sie winken hier, die Podest.
Ach so.
Die Trainer dann stehen.
อืม
โอ้
Komm, wir springen jetzt.
เจ๊
Weil wir springen เนี่ย
เจ๊
สปริงจังไดล่ะ
เจ๊
ฮะ
เนี่ย
อะไร
มันก็มีไอ้นี่แหละ
เพิ่นฮอดและเด้อเพิ่นฮอดแล้ว
ไป
อย่า
Hier kannst du klettern oben.
จะพาเดินไปข้ามสะพานไปไหนอีกเนี่ย
Hier laufen.
อ๋อ
โอเคปะ
โอ้ยหมองยางสะพานคนเก่า
จะไม่หยังเด้
สะพาน
<laughs> ปุ่นน่ะปาดปุ่นน่ะเพิ่นกระโดดลงมาได้จังไดเอา
ไหน
พูดแล้วตั้งหัวพุ่นน่ะ
กระโดดจากข้างบนแล้วลงข้างล่าง
เออพุ่นน่ะปาดเก่งคักอยู่เด้ไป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 ้
โอ ย
ดกเดินสิ
รางรางวัลเป็นร้อยล้านก็ไม่เอาด้วยหรอก
เอา
ไม่ไหว
<laughs> กับเพิ่นนั่นกีฬาบ้านเพิ่นเนาะ
โอ้โหสุดยอดมากแต่มันสูงมากเลยโดดลงไปได้ไหม
เออ มันก็เป็นประสบการณ์ที่ได้มาแหละอันนี้เป็นอะไรอ่ะไป
อีพ่ออีพ่ออีแม่โดดลง
อันนั้นน้อยลงเด่นที่เห็นอยู่นี่น้อยลง
อันนี้มัน อันนี้คือสูงแล้วนะเนี่ยอันบน
อันนี้สูงคักทั้งหัวตอนนี้
บนหัวนี่ โอ้ย
พุ่นน่ะดอกไอ้คนเพิ่นคุ้มงานอยู่ข้างหลังเดี๋ยว
Die werden wohl trainieren.
โอ้เขาจะมาฝึกแล้วดอกเขาจะมาฝึก
โอ้ยฝึกก็ตามสบายเลย
เอา <laughs> ฝึกก็ตามสบายแต่เพื่อนเธอนะอยู่ข้างบน
โอ้ยสูงเกินอะไรก็สูงเกิน
โอ้ยพากันยานความสูง
ว่านั่งนั่ง
สูงก็สูงอีหลีขี่ลิฟต์ขึ้นมากับบ่มีอันคนขับแหม่ <laughs> ตกใจแห่งสั้นๆซะละเว้ยอันผู้ใดย่านความสูงก็บ่ต้องมาเด้อ
โอ้ยบอกเข้าเจ้า
มันมันสูงมันชันมาก
บอกคนไปเลย
ที่โอเบอร์เอ่อ Oberstdorf อยู่เยอรมันเนาะตรงที่เพิ่นอ่า
โหสุดยอดมาก
ไอ ขี่สกีกระโดดนะเออกระโดดสกีเออว่าจักสิเอิ้นว่าจังไดดอกเอาไปจากภาษาตาภาษาเยอรมัน
อันนี้คือ
Skispringen เออเอานั่น
อันนี้ อันนี้คือ
มาเบิ่งวิวนำกันบัดนี้
อันนี้คือยัง
ไอ้ทางหลังทางหลังนี่
อันนี้คือยังแบบ
อันนี้คือ
เล็กมาก
สูงสุดแล้วนะเนี่ย
เนี่ยเนี่ยคือแบบสั้นๆแล้วเล็กมากเนี่ยเนี่ยเนี่ยที่เห็นเนี่ย
นั่นสูงสุดแล้วก็ ลองลงมามันเป็นสันๆอยู่ เป็นชั้นๆอยู่ อันเล็กอันใหญ่
คือ
อันเห็นไหมอ๋อ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
แต่ถ้า
อันนี้สูงสุด
อันนี้คือแบบ
อันนี้สูงสุด
สูงมากแบบ
เออ สูงสุด โอ้ย
ร้องหาแม่ไม่ทันหรอก
เราเราก็ต้องหาที่จับ
เนี่ย
เพราะว่ามันนักขี้กระเดียม
เจ๊
นู่นกระโดดลงไปตารางพุ่นนะ
อันนี้ เจ๊อันนี้จะร้องหาแม่ไม่ทันเนี่ย
เออ เอาไปวันนี้
อันทั้งสูงเนี่ย ร้องไม่ทันหรอก
<laughs> ไปวันนี้
จบเลย
อันนี้คือ
แล้วก็
อันข้างหน้าเนี่ยคือเล็กลง
มันก็จบอยู่ตรงนี้แหละ
เล็กลง คือต่ำลงเนาะ
ไหมเขาใต้ใต้กันใช่ไหมคือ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 ตืดตืดตืดโดดลงตุ่ม
อืม ดู มามากันเวียสุซ้ำโฟโต้
โอ้
มาความ ชมวิว เออ ก็ดีเด้อล่ะ ได้ขึ้นมาเห็นก็ดี ดู
Ja, früher, normal kannst du bestimmt hier runterfahren, du.
Wo fährt er denn?
Ja, der fährt den Hang hoch hier.
Ah. Schafft er das?
Ja, das ist also die Raupe.
Oh.
Der macht den Hang äh, fest und alles.
Hm.
Da macht er hinten die Rillen und vorne schiebt er das äh, auch weg.
Ja.
Du siehst, der kommt hier hoch, der kann sich inhacken. Hier hat er hier so oben den Arm, den roten.
Hm.
Da ist ein Stahlseil, der hackt da hier oben in, dass er nicht wegrutscht. Und dann fährt er runter.
Ja.
Das ist extra gesichert nochmal.
อื ม
Über eine Winde.
เห็นไหมตอนนี้เราอยู่บน เขาอยู่
Da kannst du die Höhe sehen, wa?
เออ เราอยู่ข้างบนใน กระเช้าแล้ว เมื่อเมื่อกี้อยู่ข้างล่างกระเช้า
Oberstdorf. Hier, der Dunstschleier so ein bisschen.
เออ พุ่นละกระเช้าก็ขึ้นไปพูนละพุ่นยอดเขานู่นแหละ เห็นบ่ว่าหันนี่เฮายางย้อน เฮายางย้อนข้างล่างมันบ่กระเช้ามันอยู่เทิงหัวเฮา บัดนี้เฮาอยู่เทิงกระเช้าได้บัดนี้ <laughs> สูงขนาดใด อันนี้ขนาดลงมาแล้วได้เนี่ยหนึ่งพักนะเนี่ย หุ่น อยู่ข้างบนนู่นเมื่อกี้เราไปนะ โอ้ยมีคนขึ้นไปด้วยแหละ โดก โดกเขามีคนขึ้นไปด้วยเห็นไหม โดกเธอไม่เห็นเหรอ ทางหลังแหมที่พี่ใหญ่วาเชฟ้าขึ้นไปไหมนู่น
Oben sind doch welche. <clears throat> Nur ein Mann.
ยะ
Ganz oben.
โอ้ย
Und dann fahren wir jetzt wieder hoch. Noch auch.
โดกแปลว่าขึ้นไปข้าง บน
Guck oben auf den Schirm.
โอ้ยรีบไปนั้น
อันนี้
Ja.
ว่าหันเพิ่นขึ้นไปกับลูกไหม
บ่รีบไปนั้นนกขึ้นดูแล้ว
Ja, aber es schnattert nicht so viel.
อืม พาดไปอยู่ว่ะ
รีบอันนั้นก็ขึ้นด้วยลาน้ำห่างสูงๆก็ขึ้น นกก็อยู่อันสั้นที่ อันยี่สิบแปดเป็นเด้ล่ะ
เพิ่นน่ะ เพิ่นยังขึ้นไปสวยเลย
นกอะขึ้นไปเฮ็ดงานนกอะรีบใส่คือกันเวลานกเฮ็ดงานอยู่ยันเฮียสั้นยี่สิบแปด
แต่ โอ้ย
ขึ้นลง <laughs> นกก็ขึ้นมาแล้วแต่ว่าอันนี้บ่เอาน้ำต้นเพราะว่ามันลงกระโพดนะ เราจะหาท่ารูปแถวนี้นะ
พุ่นน่ะเขาเจ้าขึ้นไปยืนอยู่พุ่นดอก ดอกเขาเจ้าขึ้นไปย่างอยู่เทิงพุ่นน่ะ ดอกพุ่นเขาเจ้าไปย่างอยู่เทิง บ่รถเพิ่นทำงานเพิ่นยังขี่ขึ้นมาได้เลยไหนอย่า Why why wind
Nee, mit Wind, nee, er lenkt das so. Er will ja hin irgendwo auf den Punkt.
อ่ะโซ่
Also schraubt er sich langsam nach unten.
อ่า
Er muss ja kicken, dass er nicht in die Bäume landet.
ดอกบ้องเพิ่นหมุนไปหมุนมาอยู่กระโดดร่มนะเห็นไหม
Guckt er, jetzt hält er wieder runter.
กระ โดดร่มหมุนไปหมุนมาอยู่เพิ่นก็สิหาหมองไปละว่าเพิ่นสิอวยจังซี่นะเขาจะกลับลำสินะ
เออ
Und jetzt fahren wir hoch noch.
โอ้ยอ่าง
โอ้
Ich werde dir gleich Angst. Ja, brauchst nicht schnattern.
ว่ามันสิไม่ได้เบิ่งให้ได้หยัง
Sonst bleibst du hier. Hier ist nicht mehr nach Thailand. Da fahre ich mit nur Wander nach Thailand.
คุณเลย คุณเลย
เห็นบ่นี่ดวงเห็นบ่นี่
แล้วเราใครเอา
นี่รถคันนี้ก็ยังขึ้นมาได้เลยเนี่ยเพิ่นนี่เพิ่นขึ้นมาเฮ็ดงานเห็นว่าสูงขนาดใดน่ะมันขี่ขึ้นมานี่แหมที่เขาทำร่องๆทำให้หิมะราบน่ะนี่มันขี่ขึ้นมานี่แหละ
ใช่ อันนี้ไต่ขึ้นมาใช่ไหม
ไต่ขึ้นมาทำความสะอาด
Guck, hier oben ist eine kleine Stahlschlaufe, da,
อืม
was so rund ist.
อันนี้ไต่ขึ้นมาด้วย
Da wird der Haken ingehangen und dann lässt er sich runter.
อื
นี่เขาขับไต่
Dann zieht sie wieder
ม
ขึ้นมาหัวชันๆ
hoch und macht die, macht die Piste so, so glatt alles. Verdichtet das ja auch den Schnee.
โอ้ อืมเสียวแต่ว่าผู้เพิ่นนั่นคือว่าละว่าเนาะงานบ้านเขาเจ้าเพิ่นก็รู้จักนั่นแหละ
So, nun gehen wir hoch wieder, noch einen höher.
ย่านความสูงไม่ต้องขึ้นเนาะ
โอ้ยปาสนาจังใดก็สิขึ้นดอกเอ้ยดอก
เออก็ขึ้นรถ
ไป
ขึ้น
โน่นพระเจ้าเพิ่น
อีหลีแล้วมันก็ขึ้นลิฟต์ไปซื้อมันก็ขึ้นย้อนล่ะแต่ว่าอีหลีแล้วมันขึ้นได้อยู่หรอกแต่ว่า
โอ้สวยสวย
มันก็จะไปย่างอยู่หรอก
สวยอากาศดี
มันบนทางเหรอคะโอเคครับ
ทางเดิน
Das sind Schneekanonen.
โอ้ยจังใดก็สิได้ขึ้นไปคือเก่าเพิ่งกาดว่าละอันซื้อตั๋วมาแล้วก็ต้องเบิ่งให้มันครบโอ้ยเสียวอยู่เด้แต่หังสิได้ขึ้น
แขนเสียกระด้างดำ
อืม